สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
โอ้ยซื้อเลขอะไรก็ไม่ถูกเลย ไม่ถูกเลยว่ะโบ
ก็เนี่ยตีฝันไม่แม่นก็แบบเนี้ยแหละ เวลาฝันแล้วก็ตีไม่แม่นน่ะ
เอ้ยไม่ถูกไม่ถูก
เฮ้ยเฮ้ย
เอานั่นน่ะ
โอ้โห อยู่กันพ้องหน้าพ้องตาเลย
อะ
นี่ เมื่อคืนเนี่ยอัวฝังเห็นกิ้งก่า จะต้องซื้อเลขอะไรดี
อุ้ยเตีย ถ้าฝันเห็นกิ้งก่านะเกียรเตียซื้อเก้าเก้า
อ่ะ เฮ้ย กิ้งก่าทำไมต้องซื้อเก้าเก้า
เอ้า ก็กิ้งก็เก้า กาก็คือเก้า กิ้งก่าก็เก้าเก้า
เฮ้ยทำนายขวังไงดีอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเฮียไม่ใช่แล้วเฮียถ้าเกิดว่าเฮียนะ
ฮะ
ไปฝันทางภาคอีสานนะ เฮียต้องซื้อ 98
ทำไมอ้วนต้องซื้อเก้าแปด
อ้าวก็เพราะว่าภาษาอีสานน่ะกิ้งก่านะเขาเรียกกระปอม
ฮะ
กะนี่ก็เก้าปอมก็แปดนะ กะปอมก็เก้าแปด
นี่งั้นอ้วนซื้อเก้าแปดดีกว่า
อ่าเก้าแปดเลยเก้าแปดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดไปฝันทางภาคเหนือล่ะ
อ่า
ภาคเหนือนี่ต้องซื้อเจ็ดเก้า
เฮ้ย เกี่ยวอะไรกลางเจ็ดเก้า
เอา กิ้งก่าภาคกลางเนี่ย ภาคเหนือเขาเรียกจักกา
จักกา
จักก็เจ็ด
ฮะ
กาก็เก้าจักกาก็เจ็ดเก้า
เฮ้ยจอกอจักกาเจ็ดเก้าเฮ้ย ไม่แน่ อาจจะออกจูนเก้าก็ได้
ก็อาจจะเป็นไปได
เฮ้ยแล้ววันนี้อ้วนจะซื้อเลขอะไรดี
้
จะซื้อเก้าแปดแปดเก้าหรือจะซื้อเก้า
เดี๋ยวเอ้ย
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เฮียจะซื้อทำไมล่ะก็ในหวยก็เพิ่งออกวันนี้ซื้อไม่ทันแล้ว
ทำไม ออกอะไรอ่ะ
จูนจูน
เฮ้ยใครฝันเห็นจิ้งจก